มารีวิวตัว Clear Smooth นะคะ เป็น BB Stick ค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยโฆษณาน่าจะออกแล้ว แล้วก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่ช้านี้เช่เนี่ยทดลองจนมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ ยุบลงไปเยอะแล้ว เช่ได้เบอร์ 02 ค่ะ Natural สีเนื้ออ่อน ลองใช้แล้วคิดว่าน่าจะเหมาะกับเบอร์ 3 มากกว่าเบอร์ 2 เนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะเข้มอยู่เดี๋ยวเราจะปาดให้ดูเลยว่ามันจะปกปิดไงวันนี้ใต้ตาก็คล้ำเพราะว่านอนดึก เนื้อมันค่อนข้างที่จะ แห้งแล้วก็ ต้องรีบๆปาด ดังนั้นก็คืออย่าปาดแบบว่าทิ้งไว้ทั้งหน้าเลย แล้วก็ถึงจะมาเกลี่ย เพราะว่ามันก็จะแห้งไม่ทัน เราค่อยๆทำทีละด้านจะดีกว่า ตัวนี้เนี่ยมันตรงเนื่องจากข้างบนที่อะไรที่มันเป็น stick แบบนี้ถ้าเกิดเราทาเข้าไปที่ผิวโดยตรงแล้วก็เก็บ มันอาจจะสกปรกได้ก็เวลาหลังใช้เนี่ยก็ให้ทำความสะอาดเช็ดด้านหน้าให้ดีก่อน มันจะเสี่ยงกับพวกแบบว่า เชื้อแบคทีเรียอะไรพวกเนี้ยจะเข้ามานะคะ ไม่ต้องกลัวเปลืองก็พยายามปาดข้างหน้าใช้พวกกระดาษซับมันเนี่ย ปาดข้างหน้าทิ้งไปเลย เราก็จะลงหนักหน่อยตรงจุดที่เราต้องการจะปกปิดก็เช่นจะเป็นพวก รูขุมขน หรือว่าจะเป็นรอยสิวรอยใต้ตาตรงนี้แล้วก็พยายาม โอเคก็เปรียบเทียบให้ดูครึ่งหน้านะคะ ตอนนี้เนี่ย รูขุมขนเนี่ยหายไปเลยแล้วก็ ผิวดูเนียนสุขภาพดีมากขึ้น แต่ว่ามันจะไม่ได้แบบปกปิดหรือว่าเหมือนเราทารองพื้น หรือว่าทา BB ที่มันค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเนี่ยหนักมาก ตัวนี้มันก็จะเหมาะกับคนที่ผิวที่ค่อนข้างชุ่มชื้นหน่อย คนที่ผิวแห้งเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้บำรุงมาก่อนเนี่ย มันก็จะแห้งแบบเป็นขุยเลย เนี่ยอย่างที่ตรงจมูกเนี่ยก็เริ่มแบบเป็นขุยมั่งแล้ว เพราะว่ามันเนื้อค่อนข้างแห้ง พอปาดไปเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนแบบกึ่งแป้งไปได้เลยนะ คนที่ชอบการ ปกปิดหรือว่าอยากดูในลุคที่แบบเนี้ยบรองพื้นอะไรเงี้ย เชื่อว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นแทนที่เบสได้มากกว่า มัน ไวใช้ง่ายมากๆแห้งไวเลยว่าแบบ คนที่ผิวมันเนี่ยน่าจะชอบนะคะ เอาไว้ใช้ในวันแบบเบาๆที่เราไม่ต้องการลุคที่แบบว่าเนียบมากแบบนี้ก็ได้ นั้นมันก็จะค่อนข้างใช้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็ว คิดว่าคุณน่าจะชอบแต่ว่าอย่าลืมเนื่องจากมันเป็นข้างหน้าอย่างเงี้ยเราควรจะปาดข้างหน้าเนี่ยทิ้งไปก่อนหมายถึงว่าการใช้งานทุกครั้งเนี่ยพอเสร็จแล้วทุกครั้งเนี่ยเราก็ใช้ทิชชู่เนี่ยปาด ทิ้งด้านหน้าออกไปเลยไม่ต้องเสียดายมันเพราะว่างั้นแล้วผิวเราจะสกปรกนั่นเอง โอเควันนี้เชื่อว่าจะไปตากแดดตากลมหน่อยเนี่ยก็ต้อง ขอกด ซับลงไปนิดนึงนะคะก็คือเราก็ใช้แป้ง แค่แตะๆลงไป ตรงพวกใต้ตาที่มันจะเสี่ยงกับการมัน ไวเนี่ยไม่ให้มันเลอะนะก็กด ย้ำพวกใต้ตาจมูกแล้วก็หน้าผาก